คุณแยมยังไม่ได้ spoil ว่าที่เราต้องขนของไปสตูนั้นน่ะก็คือ อันนี้เป็นภารกิจชั้นนำเพราะต้องทำ
ภารกิจที่ยาก
แต่นี่ก็คือหน้าที่ของเลขานะคะว่าจะต้องทำให้ได้
นี่คุณแยมเล่าว่าแบบต่างกันยังไงทำไมต้องมีผู้จัดการทำไมต้องมีเลขาเล่าค่ะ Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์พาดี้นะคะวันนี้มาเจอกันแบบหน้าสดเลยคือวันนี้เนี่ยไอซ์มีเรื่องจะต้องมาแถลงข่าวก็เลยทำเป็นคลิปเลยก็แล้วกันเพราะวันนี้เนี่ยเราจะเปิดตัวคุณแยมค่ะ สวัสดีค่ะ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 ก็คือต้นปีที่ผ่านมานี้เนี่ยไอซ์ได้มีเลขาเป็นของตัวเองนะคะซึ่งก็ไม่ใช่ใครคนไหนไกลทุกคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะคุณแยมก็คือเป็นหนึ่งในสมาชิกโอเชียน
สวัสดี
ก็คือตอนนี้กว้านเพื่อนในกลุ่มมาทำงานด้วยกันเพราะว่าตัวเองอ่ะคือไม่ไหวแล้วตอนนี้ก็คือแบบว่าใช้ชีวิตไม่ค่อยจะไหวก็ต้องมีเพื่อนมาช่วยซึ่งทุกคนงงคุณผู้ชมอันนี้งงอยู่ว่าแบบอ้าวแล้วคุณสวีทล่ะคุณสวีทก็อยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่ค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ
คุณสวีทก็อยู่ตรงนี้กำลังคุยโทรศัพท์อยู่คุณแยมก็อยู่ตรงนี้คือตอนนี้งงไปหมดแล้วส่วนดิฉันก็คือเป็นเพียงคนเดียวที่ยังไม่ได้แต่งหน้านั่นแหละเอาไว้ว่าเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าคุณแยมปฏิบัติหน้าที่อะไรบ้างทำอะไรบ้างนะคะก็เดี๋ยวเราติดตามชมกันได้นะคะ
ทำ ทำงานไปเรื่อยๆ
ซึ่งไม่งั้นแหละเพราะว่าเราจะเล่าต่อเลยว่า อะไรวะ
อะไร
เอาภารกิจของคุณแยมวันนี้ต้องมีอะไรบ้างนะคุณแยมลองเล่าภารกิจของตัวเองหนึ่งที
ก็วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีรีวิวรถอันดับแรกบอกไปว่า
อ้าวนี่เราจะมีการรีวิวรถกันด้วยเหรอคะเนี่ยไม่รู้เหรอคะคุณแยมเฉลยคุณผู้ชมอย่างนี้เหรอคะเนี่ย
เราไม่จะมีการรีวิวคะไม่รู้เหรอคะ เราไม่ได้เหรอคะไม่ได้เหรอคะ
เป็นรถประจำตำแหน่งของคุณแยมเหรอคะหรือยังไง
หนึ่งวันค่ะ
อ่า
เราจะใช้หนึ่งวันนะคะกับรถคันนี้ค่ะเพื่อจะมาดูกันว่าในหนึ่งวันไอทำอะไรบ้างซึ่งเราก็จะมีการขนของนู่นนี่นั่นไปที่สตูดิโอก่อนนะคะ
คือคุณแยมเล่าดูเป็นการเป็นงานมากเลย
เป็นงานเป็นงานมากทำไงดีอะ
คือจริงๆสิ่งที่คุณแยมต้องทำอย่างแรกก็คือหา memory card กล้องให้อย่างที่สองคือเดี๋ยวคุณแยมต้องไปหาตุ้มหูดังที่คุณแยมเล่าไปนั้นก็คือนี่คืองานของมาซึโมโตะแล้วก็อันนี้คืองานของปอกกี้ซึ่งต้องห้ามลืมเอาของออกไปแล้วก็ซึ่ง
ป๊อกกี้ ต้อง match ต่างหูให้เข้ากับชุด
อันนี้เป็นภารกิจชั้นนำเพราะต้องทำ
ภารกิจที่ยาก
ใช่คืออันเนี้ยฉันคิดมาแล้วว่าเดี๋ยวฉันจะนั่งม้วนผมใช่แล้วก็เสร็จว่าจะมัดเป็นอย่างนี้แล้วก็มัดเป็นอย่างนี้แล้วก็มัดเป็นอย่างนี้ก็จะมียางสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองส่วนอันนี้ก็จะต้องแบบยังไม่ได้คิดทรงผมแต่ก็ต้องมีความแบบแบ๊วๆแบบท็อปที่อะไรใช่
คุณแยมยังไม่ได้ spoil ว่าที่เราต้องขนของไปสตูนั้นน่ะก็คือ
Padie Selected ค่ะกดหรือยังคะเตรียมตัวรอนะคะ
พอดิฉันโลกเสื้อผ้าค่ะ
เอฟให้ทันนะคะเพราะดิฉันเอฟไม่ทันเลยค่ะของดีๆทั้งนั้น
เดี๋ยวเราไปเลือกต่างหูกันค่ะและนี่ก็เป็นภารกิจที่ยากที่สุดเลยค่ะเพราะเราไม่รู้ว่าไอจะชอบในสิ่งที่เราเลือกหรือเปล่าหรือแบบไอมีสิ่งที่อยู่ในใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันคือกิจกรรมทายใจรายวันแล้วก็มาดูค่ะต่างหูของไอไม่ได้น้อยเลยใครที่อยากรู้ก็คือไปดูคลิปนะคะที่ไอเคยรีวิวไปแล้ว
เลิศไหมเลิศไหมแล้วในแต่ละวันนี่คือยังไงต้องเลือกยังไงฮัลโหลนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะแบบถูกใจพี่ไอหรือเปล่า
เปิดไปทุกอันเปิดทุกวันก็ยังจำไม่ได้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนก็คือเริ่มใหม่ทุกวัน
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมคะนี่คือความกดดันล้วนๆเลยนะคะหรือจะเป็นแบบนี้ปุกปิก ได้ไหมได้ไหมไอซ์พาดี้ตั้งใจมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะ
มีไหมปุ๊กปิ๊กไหม ได้ไหม และนี่นะคะคืออุปกรณ์ในการถ่ายวันนี้ลองไปดูว่าพี่ไอซ์จะชอบหรือไม่ชอบอันไหนมีอันที่พี่ก้านเลือกด้วยนะคะก็เราจะร่วมรับผิดชอบไปด้วยกัน
นี้พี่ไอซ์จะแต่งหน้าเป็นลุคอะไรครับเนี่ย
ก็วันนี้นะคะแต่งหน้าเป็นลุคที่สามารถเปลี่ยนได้หลายชุดก็คือเป็นลุคอะไรก็ได้เพราะว่าเห็นไหมคนนี้ต้องใส่ทั้งสามชุดแล้วก็ต้องแต่งสีแบบคลึงๆอ่ะเป็นสีแบบไม่ได้แบบเขียวหรือฟ้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ให้เป็นสีที่แบบว่าสามารถเปลี่ยนปากแบบเออไปต่อได้อะไรอย่างนี้
ขอชื่อลุคหน่อย
ลุคคลึงคลึง
มันยากมากเลยนะมันต้องชมพูได้ส้มได้แดงได้อ่ะแม่งครบทุกสีแหละแต่คือนึกออกปะว่าชุดนี้มันแดงเราก็ต้องทาปากแดงเราได้และชุดสีฟ้าจะทาปากสีส้มก็ต้องได้และชุดสีชมพูก็ต้องชุดก็ได้ยากมาก
โจทย์ของวันนี้คือแต่งหน้าลุคคลึงคลึง
ลุคคลึง
คลึงคลึง
ทำอะไรครับพี่แยม
นี่นะคะเตรียมไปถ่ายน้องนะคะก็ต้องเอาน้องออกมาก่อนน่ารักน้องตุ๊กตาเน็ตไอดอล แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ต้องทำแล้วก็ห้ามลืมก็คือการทำให้ไออิ่มท้องและพร้อมที่จะทำงานต่อนี่คือการสั่งอาหารก็ก็จะมีข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆไม่เรียกไม่เรียกข้อจำกัดเป็นข้อที่เราต้อง concern ไว้เช่นพี่โตก็จะไม่ทานสัตว์บกใช่ไหมคะเราก็ต้องดูอาหารที่มันเหมาะกับพี่โตด้วยไอมื้อเช้าก็ต้องไม่ทานเผ็ดมากอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปนะคะเรามาเข้าสู่วิชาทายใจพี่ไอค่ะ อย่างลุควันแรกเป็นสีแดงขาวพี่แอมก็เลยมีสอง option มาดูว่าพี่ไอชอบหรือไม่ชอบ
อ่ะได้แต่ว่าอันนี้พังนะแยม
อ้าว
อันนี้พัง
บงละหนึ่ง
บงละหนึ่งอันนี้ชอบแต่ว่าพัง
อ่ะไป โอเค
อันนี้ก็ได้ง่ายๆอันนี้
อ่า มาซิโมโรพี่ไอต่างหูค่ะมีน้องก้านเข้าร่วมประกวดด้วยหนึ่ง
กล้าเนาะ
เออก้าน
คือก็กลัวน้องมันจะได้ใจอะนะแต่ว่าก็คืออันเนี้ยก็คือได้ได้กว่าอีกสองอันที่เหลือ การชนะค่ะ
ลุคสุดท้ายของวันชมพูขาวอันนี้เนื่องจากพี่ไอนะคะไม่ได้คิดเรื่องผมมาก็เลยคิดว่าลองคิดแทนลองซิลองคิดลองคิดพี่ไอบอกว่าลองคิดทีลองคิดก็จะลองคิด
เอ้ยได้เอ้ยได้เอ้ยได้ ได้เลยได้เลย ว่าแล้วก็มาแวะรีวิวรถคันใหม่ล่าสุดนี้ดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะคือ Honda The City Hatchback รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Honda ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร วี เทค Turbo พร้อมกับสมรรถนะในการขับขี่อยู่ที่ หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบสอง แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร และประหยัดน้ำมันสุดๆ อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร และนี่เป็นรถยนต์แบบ ห้า ประตูด้วยกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ด้านในเนี่ยเป็นเบาะนั่งแบบ Ultra Seat สามารถปรับได้หลายโหมด และรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น อาร์ เอส อาร์ เอส ที่ไม่ใช่แกรมมี่ นี่คือรุ่น อาร์ เอส ก็จะมีดีไซน์ล้ำสมัยทั้งภายนอกและภายในและมีความสปอร์ตเป็นพิเศษค่ะ
มาพร้อมกับล้ออลลอย สิบหก นิ้ว และเกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีด พร้อมระบบ Paddle Shift นะครับ
ค่ะ ก็คือการทดสอบสมรรถภาพของ Honda The City Hatchback นะคะด้วยการนี่ค่ะ เราจะต้องขนของเยอะมาก ดังนี้
โละตู้ค่ะ ก็คือทั้งตู้เสื้อผ้าเนี่ยมาอยู่ตรงย่านนี้แทบจะหมดแล้วเดี๋ยวเราจะเอาของเนี่ยไปไว้ที่สตูดิโอเพื่อให้น้องอายนะคะทีมงานคุณภาพจับน้องเสื้อเนี่ยใส่หุ่นแล้วก็ถ่ายรูปหนึ่งทีโชะเพื่อรอให้แฟนคลับนักช็อปเนี่ยมากด ซี เอฟ ตัวไหนกันไป
ซึ่งอยากแต่ละตัวเนี่ยมีเพียงหนึ่งเท่านั้น ก็คือตบตีแย่งชิงแบบเพียงหนึ่งสีน่ารักมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะบอกวันและเวลาในการจัดจำหน่ายอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็ไปตามดูกันได้ที่ padie Selected นะคะ แต่ตอนนี้นะก็คือขนของขึ้น Honda The City Hatchback ก่อนว่าจะไหวปะ รถมันจะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้
คือทั้งหมดนี้แล้วอะในตู้ยังเต็มเลยอะตู้อะยังเต็มอยู่เลยเว้ยคือแบบไม่อยากจะเชื่อเลยเว้ย
ซึ่งนี่ค่ะนี่ค่ะ ไอจะบอกเลยว่าเบาะที่นั่งแบบ Ultra Seat เนี่ยเราสามารถที่จะปรับเบาะลงได้สมมตินะคะสมมติสมมติว่าเสื้อผ้าเยอะมากไม่พอข้างหลังก็สามารถที่จะคลิปแล้วก็ฟรึบว้าว มีตู้เสื้อผ้าอีกหนึ่งอันที่นี่หรือจะปรับฝั่งเล็กก็ได้หรือจะยังไงก็ได้ลดมากหรือจริงๆแล้วว่าปรับลงสองอันเลยก็ได้เออ
แล้วก็ปรับแบบข้างหน้าสมมติข้างหน้าถ้ามีแบบยูขนอะไรยาวๆแบบ
ข้างหน้า
surfboard สมมติพี่โตเล่น surf พับลงไปได้แล้ว
พับลงไปได้ด้วยเหรอ
surfboard ใส่ลงไปได้
โอ้ my god ต้องลองค่ะ เผื่อพี่โต้ซื้อ surf ก็คือหนึ่งสองสาม ยาวไปยาวไป สามารถที่จะแบบว่าวางของยาวแบบอย่างเงี้ย สมมตินะ สมมตินะ สมมติว่านี่คือ surf สมมติว่าเราเป็น surf
ล่าสุดคุณเขารีวิวรถด้วยการลองเป็น surfboard แล้วค่ะ
มันก็คืออยู่อย่างนี้ได้ คือยาวได้นะ นี่คือยาวไปได้กว่านี้อีกอะไม่น่าเชื่อว่าการรีวิวรถจะต้องลำบากขนาดนี้ อุ้ยร้อนมาก อุ้ยรถร้อนมาก และนี่ค่ะ คือประสิทธิภาพในการขนของเยอะมาก นี่คือเสื้อผ้าไอว่าเป็นร้อยตัวคือเยอะมาก และนี่นะคะ Honda The City Hatchback ค่ะ เอาละค่ะ และตอนนี้แล้วก็มันจะออกจากบ้านเพื่อเอาชุดไปไว้ที่สตูดิโอนะคะ ซึ่งตอนนี้แหละเป็นตอนที่ไอซ์อะไม่ชอบเลย เพราะว่าไอซ์ต้องลืมของแน่ๆ แต่แค่ไม่รู้ว่าจะลืมอะไร คือตั้งแต่เด็กแต่เล็กจนโตอะก็คือออกจากบ้านต้องแบบกลับเข้ามาเพราะลืมของ เริ่มจากอันนี้กระเป๋าจุ๋มจิ๋มเป็นกระเป๋าคู่ชีพ มือถือ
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 อยู่กับฉัน
อยู่นี่
ใช่
ชุดจานของงานป๊อกกี้กล้องเกิ้ง
แมส
แมส อันดับหนึ่งของการลืม ซึ่งแมสเนี่ยก็คือยาก เพราะว่าเราอะจะต้องให้ match outfits นี่ก็จะเป็นกล่องแมสนะคะ
กับชู
ก็จะเป็นนี้ละกัน เป็นสีแบบเข้าได้กับทุกชุด แต่เพื่อการค้าขายเราก็ต้องบอกเลยว่าแมส Happy Sunday นั้นก็คือ น่ารักเข้าได้กับทุกชุด แล้วก็
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทหาซื้อได้ทั้งออนไลน์แล้วก็ที่วัดสารแล้วก็ดีดีไม่มีไม่ได้ยังกดซื้อได้อยู่ก่อนที่ของจะหมดนะคะ เมนที่ไหนปะวะต่างหูต่างหูอยู่ในนี้หมดแล้ว
เสื้อชมพูของฉัน
เสื้อชมพูของคุณสวีทเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ มันต้องมีอะไรสักอย่างโอ้มันต้องมีจนได้
ห้ามลืมแม้แต่อย่างเดียวค่ะไม่งั้นงานไม่เดินไปค่ะ
อ่ะแล้วตอนนี้เรามาถึงสตูแล้วนะคะ แล้วก็อย่างวันนี้ก็จะมีคิวที่พี่มนเนี่ยต้องมาคุยกับพี่ไอเรื่องงานนิดนึง ก็จะเป็นคิวแทรก ซึ่งพี่แอมก็ต้องรับสายแล้วก็บอกพี่มนนะคะ ว่าพี่ไอมาถึงแล้วค่ะ
ซึ่งเราก็อยู่ทางนี้ ซึ่งพี่มนต์ก็มีเรื่องก็คือ
ใช่ค่ะ ก็คือเรื่องการถ่ายแบบนางแบบ plus size
อ่ะและนี่ก็เป็นอีก item หนึ่งนะคะ ที่เมื่อวานเรามีการประชุมกันที่นี่ แล้วพี่ไอก็คือลืมทุกสิ่งอย่างทำให้วันนี้ก็คือกลับมาเอาของซึ่งของในเนี้ยสำคัญหมดเลย แต่พี่ไอลืม แล้วก็เนี่ยใกล้เวลาที่ต้องไปอีกงานหนึ่งแล้วค่ะ คืองานมัตสึโมโตะเดี๋ยวพี่แยมจะทำหน้าที่ไปขัดพี่ไอนะคะ ว่าเลิกคุยงานได้แล้วเราต้องไปต่อไปค่ะ เอาเลยไหมเอาเลยนะ เดี๋ยวเราต้องไปต่อแล้วนะจ๊ะ
ชีวิต ซี อี โอ หนึ่งวันงานเยอะมากก็คือยังคุยงานไม่จบแต่อีกงานก็ต้องไปแล้วแล้วคือพี่ชัยก็ต้องคุมเวลาแล้วก็คือติดขัดไปทุกอย่างแต่นี่ก็คือหน้าที่ของเลขานะคะว่าก็ต้องทำให้ได้คือดึงนางออกมาให้ได้ค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะก็คือคุณสวีทคุยกับคุณลูกค้าอยู่นะคะ โดยที่ไอกับคุณสวีทเนี่ยก็ต้องไปคุยกับคุณลูกค้าสวีทก็จะบีบอะไรต่างๆมากมาย ซึ่งแยมเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการตามไปแล้วก็อัปเดต IG Story นะคะของ Padie Family เพราะฉะนั้นน้องๆแฟนคลับนะคะ อยากดูพี่ไอทำอะไรทำยังไงถ่ายแบบไหน สามารถ inbox มาบอกได้เลยนะคะ เพราะพี่แยมก็จะทำตามน้องๆทุกคนเลยค่ะ
เสร็จงานหนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรามีอีกหนึ่งงานนะคะเปลี่ยนเป็นชุดสีชมพูแล้วก็ไปถือบ็อกกี้กันค่ะ
แต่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 ที่นี่นะคะสามย่านมิตรทาวน์มีร้านชานมไข่มุกที่ไอชอบมากๆเดี๋ยวเราจะไปซื้อกันค่ะ
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะยูรู้ใจเหรอคือใช่มันจะมีร้านชื่อ Alchemist มันอร่อยมากแบบบ้านอยู่สุขุมวิทปลายๆอ่ะต้องสั่งไปกินที่บ้านคือมันอร่อยมากมันไม่หวานเกินไปอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์เท่านั้น
อร่อยมาก
รีวิวถูกปะ
ไม่เคยกินชารสแบบนี้มาก่อน มันหอมแล้วมันก็คือแบบว่าหวานไม่มากเกินไปกล้าพูดได้
มันเป็นชาที่ละมุนอ่ะเป็นชาที่หอมแบบ
มันหอมชา
มันพรีเมียมอ่ะ
พรีเมียมจริง
ใช่
สำหรับ Honda The City Hatchback รุ่นนี้นะคะ มีทั้งหมด หก เฉดสีด้วยกันค่ะสำหรับสีนี้เนี่ยเป็นสีแดง Ignite แบบ Metallic ค่ะ แล้วก็มีสีเทา Meteoroid เป็นสี Metallic เหมือนกัน สีขาว Platinum สีดำ Crystal สีเทา Sonic แบบมุก แล้วก็สีขาว Taffeta สำหรับราคานะคะ เริ่มต้นที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามารถซื้อได้ สาม ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกก็คือเดินไปที่โชว์รูมเลย ไปเจอกับเซลล์ ไปเจอรถจริง ไปแบบลองขับลองนั่งลองต่างๆนานาได้เลย หรืออันที่สองก็คือไปทักไปที่ Honda Virtual Experience ทักไปแชทคุยว่าอะไรยังไงทัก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 อยู่ได้เลย หรืออันที่สามก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปบอกว่าเป็นอะไรยังไงได้เลยค่ะ ซื้อหาไม่ยากก็ลองไปซื้อกันดูได้นะคะกับ Honda The City Hatchback รุ่นใหม่รุ่นนี้ค่ะ เอาละค่ะ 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 ขับรถมาเกือบหนึ่งวันเป็นไงบ้างคะคุณแยมไม่ต้องมองกล้องค่ะมองทาง
โอเคโอเค ก็จริงๆแล้วรถคันนี้ขับง่ายนะคะ ขับสนุกแล้วก็รู้สึกว่าเวลาจะเร่งเงี้ยมันก็แบบไปได้ดั่งใจเวลาจะเบรกมันก็แบบเอาอยู่อะไรเงี้ยเบรกถนัดเท้าแล้วก็สนุกดีค่ะ
อืมอืมอืม
วันนี้เป็นหนึ่งวันที่แบบมีประสบการณ์ที่ดี
เออ แล้วคือก่อนอันนี้คุณแยมขับรถรุ่นไหน
ปกติอะยังขับ Honda City อยู่แล้ว แต่รุ่นปี สองพันสิบสี่ แล้วก็เนี่ยเหมือนเป็นครั้งแรกที่แบบ Honda The City เนี่ยเขาเขาทำเป็นแบบแฮชแบ็กก็เลยแบบว่าตื่นเต้นเป็นพิเศษ
แล้วมันต่างไหม
มันต่างนะ เพราะว่าการเป็นแฮชแบ็กเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนจุของได้เยอะกว่าหรือ
จุของได้เยอะแค่ไหนหนูปะจุก้านได้หนึ่งคน นี่อะรีวิวพื้นที่ภายหลังหน่อยค่ะ พื้นที่ข้างหลังเป็นยังไงบ้าง
ก็นะครับก็ช่วง legroom เหลือเยอะมากครับ legroom เหลือเยอะครับ
อ่า อ่า legroom เรียกว่า legroom
headroom พอดีครับผมสูงประมาณเกือบเกือบร้อยแปดสิบประมาณร้อยแปดสิบครับก็สบายครับที่วางแขนครบถ้วนทุกอย่างนะฮะก็สบายมากเลย
อ่า อ่า แล้วก็พาสาวมาได้อีกหนึ่งคนเอ
ครับใช่
ออ่าพร้อมกับของ
สำหรับ
พร้อมของมากมายที่กอง
มากมายชุดสีชมพูสามแสนชุดก็คือมาอยู่ด้วยกันได้
เหลือๆเลยครับกว้างมาก
เออหุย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 นี่คือในลานจอดรถเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่าตอนถอยจอดอะกล้องมันแบบมีสามมุมจริงๆแล้วก็คือแอร์แบ็กซึ่งเราไม่อยากใช้อยู่แล้วแอร์แบ็กเนี่ยมันต้องพุ่งมาตอนที่มันเกิด
กว้างมาก
ใช
เหตุอะไรสักอย่างใช่ไหมเขาบอกว่ามีหกที่เยอะมากแต่ว่าเราอะไม่จำเป็นต้องอยากรู้เราจะไม่รีวิวถึงจุดๆนั้นแต่ก็ขอให้รู้ว่าคือมีแอร์แบ็กเยอะมากค่ะถอยแล้วค่ะถอยแล้วค่ะถอยแล้วค่ะนี่มุมที่หนึ่งนี่มุมที่สองนี่มุมที่สามเดี๋ยวคุณแยมต้องดูมุมไหนฉันต้องกดมุมไหนฉันฉัน
่ มุมนี้ค่ะ
อ่ามุมนี้อ่ะเลิศ
ใช่
มุมนี้คือมุมยอดนิยมเหรอ
ก็มันก็จะเห็นภาพได้คมชัดที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ my gosh แล้วมุมนี้เอาไว้ดูอะไร
ก็จะเป็นภาพแบบข้างล่างเราเลยแบบขยายไปอีกอะไรเงี้ยซึ่งมันก็
อ๋อ แล้ว อันนี้ก็คือข้างหลังโอ้เลิศมากอุ้ยนี่คือถอยกลับบ้านฉันได้เลยนะ
มันจะ detail ไป ได้ไม่ติดนะไปไหม
เพราะว่ารถมันคือแบบเหมาะกับผู้หญิงหรือเหมาะกับผู้ชายคะคันนี้
จริงๆแล้วได้ทุกเพศทุกวัยนะคะจริงๆแล้วส่วนหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของ Honda The City เนี่ยก็คือ interior ภายในแล้วเนี่ยรุ่นเนี้ยมันก็มีความสปอร์ตมากขึ้นมันก็แบบ
อ๋อ เออ
มันเท่อะต่อให้เป็นผู้หญิงขับเราก็รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่แบบชิคๆเท่ๆ
อ่าและรุ่นอะไรที่จะมีความสปอร์ตเป็นพิเศษค่ายเพลงที่ชื่อว่า
อาร์ เอส ที่ไม่ใช่แกรมมี่
เอาละค่ะถึงช่วงเวลาตั้งโต๊ะแถลงข่าวบอกกันให้รู้เรื่องกันไปสักทีว่าอ้าวแล้วตกลงอ่ะทำไมถึงต้องมีพี่แยมแล้วก็มีพี่สวีทซึ่งจริงๆวันนี้เป็นอุทาหรณ์ที่ทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วว่ามันยุ่งมากมันมีหลายเส้นเรื่องมากแล้วคือวันนี้มันแบบว่ามันไม่เหมือนวันอื่นด้วยนะมันจะมีวันอื่นๆอีกที่แบบว่าจะมีวันประชุมประเชิมประเชิมอะไรเงี้ยวันนี้ก็จะเป็นวันที่แบบถ่ายงานทั้งวันอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้คุณสวีทกับคุณแยมเล่าว่าแบบต่างกันยังไงทำไมต้องมีผู้จัดการและทำไมต้องมีเลขาเล่าค่ะ
ก็คือในส่วนของสวิตอะก็จะดูแลแบบทุกเรื่องงานต่างๆนานาคือวันเนี้ย
อย่างที่ทุกคนเห็นในเรื่องราวที่ผ่านมาคือแบบว่าพี่แอร์เขาจะคอยดูแลพี่ไอใช่ปะแต่เบื้องหลังก็คือซุยก็คือรับโทรศัพท์คุยกับลูกค้าดูสคริปต์ดูว่าน้องก้านทำงานดีไหมถ่ายงานดีหรือเปล่าแล้วก็แบบมีงาน part อื่นๆอีก
อะไรต้องการหรือเปล่าที่แบบ
คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะต้องการอะไรบอกคุณสวีทมาเดี๋ยวคุณสวีทจัดให่
ใช่ ใช แล้วก็ทำใบเสนอราคาส่งนู่นส่งนี่อะไรอย่างเงี้ยมากมายหลายสิ่งก็อันเนี้ยก็คือแบบว่าจะดูแลในส่วนที่เป็น
้ อืมใช่
part เกี่ยวกับงานทั้งหมด
ใช่แล้วเราก็มีกิจกรรมใหม่ด้วยซึ่งก็คือ
ซึ่งก็คือ เราเลยไหม
เล่าเลยเหรอเล่าได้เหรอไม่รู้ใครดูอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดดูอยู่ให้บอกว่าแบบว่ารู้ความลับแล้วนะให้คอมเมนต์ข้างล่างเลยว่ารู้อย่าบอกเสียงดังแต่ว่าเดี๋ยวเนี่ยวันนี้จะประกาศแถลงข่าววันแรกเลยก็คืออะไรอีก
รู้เงียบๆหน่อยเงียบๆหน่อย ก็คือตอนนี้เรามีโปรเจกต์ใหม่ที่แบบว่าเราไม่ได้ดูแลแค่ช่อง icepadie ช่องเดียวเราในที่นี้หมายถึง
คุณไอคุณสวีทคุณก้านแบบกิจกรรมต่างๆทั้งหมดของพวกเราเนี่ยก็คือ
คุณไอซ์คุณ ใช่บริษัทเนี่ยพวกเราเนี่ยก็ดูแลอินฟลูเอนเซอร์ช่องอื่นๆอีกนะคะซึ่งก็จะได้แก่สปากหวานเจี๊ยบของพี่หวานเจี๊ยบหอวังซิสเตอร์ของพี่คริสหอวังดิวอลิสลาของดิวอริสลาซึ่งกำลังจะเกิดขึ้น
ใช่ จ้า อ่า
แล้วก็มีเลดี้แจ็คกี้ของน้องแจ็คกี้
ใช่ แล้วก็มีชายหนุ่มซึ่งเรากำลังทาบทามอยู่ซึ่งเราก็คือแบบพูดเลยว่าเป็นผู้ชายที่แบบ
ดีต่อใจดีต่อใจมากชอบมากสองคนนี้ก็คือยังไม่ได้ชื่อช่องเพราะเพราะฉะนั้นเราจะตะไว้ก่อนแต่ว่าบอกเลยว่าเป็นชายหนุ่มที่แบบสุดแซ่บอะไรอย่างเงี้ย
ดีต่อใจ ใช่ ใช่ คือเรื่องมันก็คือว่าไอ้อะเริ่มเป็นยูทูบเบอร์ด้วยตัวคนเดียวเพียงลำพัง
อืม
แล้วเราก็แบบว่าลองผิดลองถูกทำนู่นทำนี่มาแล้วนี่ก็คือแบบปีที่หกปีที่เจ็ดซึ่งมันก็คือนานซึ่งก็คือแก่แล้วทีนี้รู้สึกว่าทุกคนอยากทำ YouTube แต่ว่าเหมือนแบบอ่ะแล้วจะคิดคอนเทนต์ยังไงแล้วทีมตัดต่อล่ะตากล้องตากล้องเนี่ยกล้องนี่อย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างงี้ก็ต้องแบบว่าก็ต้องมี เพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าไออยากลองแบบช่วยให้คนที่เขาอยากทำแบบได้ทำอะไรแบบนี้ก็ฝากไปติดตามช่อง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 เรานี้ได้นะคะ
ช่องเรานี้ด้วย
แล้วก็สามารถติดต่องานได้
ติดต่องานได้ที่สวีททุกคนเลย ทุกคนที่กล่าวมาทั้งหมดนี้รวมถึงไอซ์พาดี้คุณแยมหรืออะไรก็แล้วแต่ติดต่องานได้ที่สวีทหมดเลยเบอร์
คือ
ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สอง ห้า เก้า แปด สอง เก้า
ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สอง ห้า เก้า แปด สอง เก้า โทรเข้ามาได้เลยตอนนี้แล้วคุณจะได้รับความรักจากคุณสวีทไป
อ่ะแถลงข่าวต่อไปเอาคุณแยมนะคะ
ของแยมก็คือว่าทำทุกอย่างที่นอกเหนือจากสวีทดูแลความเป็นอยู่ของไอสาธารณสุขดิบเออ
อยู่สาธุสุขดีบ
ความกินอิ่มนอนหลับไม่เครียดทุกอย่าง flow ในแต่ละวันต้องดีอะไรอย่างเงี้ยยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม
นอกจากนั้นก็คือเราก็ต้องจัดการประชุมต่างๆในชีวิตของไอเพราะไอไม่ได้มีแค่ไอซ์พาดี้แต่ไอก็ยังมี Happy Sunday เครื่องสำอางใดๆใช่ค่ะแล้วก็ยังมีเพจออนไลน์กำลังจะเปิดขึ้นใหม่เดี๋ยวให้ไอเล่า
ที่ทุกคนไปซื้อได้ ก็คือเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดล่าสุดกว่า
ล่าสุดกว่าอันนี้ใช
การดูแลช่องอื่นๆอีกก็คืออันนี้เป็นเหมือนแบบสื่อคือชื่อว่าคุณนายก็คือจะมีเป็นแฟนเพจมีเป็นกลุ่มนะคะชื่อว่าคุณนายก็คือจะรวมสาวๆที่แบบ
่ อืม
คุณนายต้องเริ่มมีอะไรเริ่มมีอายุ
แต่ว่าก็คือแบบเด็กก็คือดูได้แต่ก็จะเป็นแบบว่ารวม community ของสาวๆแชร์เรื่องนั้นแชร์เรื่องนี้การเล่าเรื่องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีเพจบอกโบ
อะไรถูกอะไรลดอะไรเลิศอะไรแซ่บ
ก็คือเพจถูกมากแม่ไปกดไลค์เพจไว้เลยส่วนคุณนายก็คือแบบเพจมากมายก็ไปกดไลค์เอาไว้เลยเนี่ยก็คือจากทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมามันเลยทำให้แบบว่าไอค่อนข้างที่จะยุ่งมากจัดการชีวิตตัวเองไม่ค่อยได้ก็เลยต้องแบบมีพี่แยมมาช่วยจัดการชีวิต่
มากแม่ ใช
ให้อีกหนึ่งคนซึ่งเป็นไงบ้างทำงานมารู้สึกว่าชีวิตเป็นไงบ้าง
ใช่ ไอยุ่งมาก
คือแบบว่าในแต่ละวันของไอไม่เหมือนกันเลยแล้วก็แต่ละวันก็คือแน่นยุ่งยากแล้วไหนอะจะต้องออกกำลังกายอีกนะจะต้องออกกำลังกายเพราะว่าคนอะชอบมาคอมเมนต์ว่าท้องเหรอคะมีน้องหรือเปล่าต้องบอกเลยว่าไม่ได้ท้องไม่ได้มีน้องแต่คือไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็กินข้าวเยอะเพราะฉะนั้นที่แบบว่าแบบอยากให้แบบเออนิดนึงอะไรอย่างงี้
ก็จริงๆวันนี้แถลงข่าวยาวมาก
เออ
ใช่ก็ประมาณนี้แหละก็คือน่าจะจบเคลียร์ทุกปัญหาทุกประเด็นนะคะก็ถ้าเกิดมีอะไรมีคำถามก็พิมพ์ได้ข้างล่างแต่ว่าน่าจะจบแล้วล่ะก็วันนี้พวกเราลาไปกันก่อนแล้วนะคะทั้งสามคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะบ๊ายบาย
จบ
จริงดูไม่สมวัยเลยอะสิ่งที่ทำอยู่อะ ไม่เราอายุเท่าเฟย์ฟางแก้วไงก็ใช่ป้าเป็นวัยนั้นคือ ลองเป็นเฟย์ฟางแก้วบ๊ายบายหนึ่งทีหนึ่งสองสาม เฮ้ยไม่ใช่